โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ เปปเปอร์ทำอะไรคะ ไหนบอกแม่ซีทำอะไร ไปไหนคะลูก คิ้วพี่เปปเปอร์อยู่ไหน อันนั้นมันคิ้วหนู คิ้วพี่เปปเปอร์อยู่ไหนคะ เออน้องแกล้ง อบรมสั่งสอนน้องแทนแม่สิ
แม่อย่าทำอย่างนี้นะแม่
เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ลูก เป๊ปน้องดึงเสื้อเป๊ปละ หนูเป็นยังไงเลสแม่ อย่าไปทับน้อง เจ็บเจ็บเจ็บน้องเจ็บแขน จะปั๊มนมเหรอคะ มีนมด้วยเหรอคะ อาหวีผมค่ะหวีผม เปปเปอร์รักน้องไหมคะ
นอนได้นอนที่นอนนอนได้ไหมแม่
ได้ค่ะ บอกน้องสิว่าน้องกินไม่ได้ลูก
กินไม่ได้
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะน้องจะมีทำ
น้องยังไม่มีฟันกินไม่ได้ค่ะ
มาทางออกนี่ มาไปเร็ว
เปปเปอร์เรียกน้องหน่อยลูก
น้องนี่
น้องเลสเม่เดี๋ยวตก ไหนล่ะพู่กันน้องเลสเม่อยู่ไหน น้องเลสเม่ก็ใช้พู่กันสิลูก เหมือนพี่เปปเปอร์เนี่ยน่ะ เห็นไหมพี่เปปเปอร์ระบายสวยไหม
พระฮาวา พุทธังพระฮาวันตัง
เอานับ1 ถึง 10แล้วนะ ถึง 10แล้วเอาดอกไม้มาวางนะคะ 1